A fatal choice. Like the sun, I am eternal. On fire.
บุสแวกเดี๋ยวไปเอาคองแล้วให้ผมถือนะ ผมจะมีตายเกิด2 ครั้งไง
สาม
ใช่เหรอวะมัน2ไม่ใช่เหรอก็ใช้ของตัวเองครั้งหนึ่งใช้ของคองครั้งหนึ่งอะ
ก็เป็นสามชีวิตไง
In my presence.
แล้วถ้าออกเรียนติมาด้วยอะ
Fatal choice.
ไม่รู้อ่ะไม่ได้อยู่
มีทั้ง
ลองเลย
Time is passing.
มีคองแล้วก็มีเรียนติอะ
Dust to dust.
กัดไอ้เล่นบินดิสหน่อยเมื่อกี้
Fire.
คนเล่นไปดิ
Time is passing. On fire.
มันเลี้ยงเม็ดเบ
I'll incinerate them.
แผลหลังตาลวดแล้วเว้ย
ไม่ต้องห่วงนี่เป็นตายที่4
<laughs> รู้อยู่แล้ว
At last.
ทำใจ
For now. At last. Invisibility. For now.
ล่างเอาได้ปะเดี๋ยวเดี๋ยวล่างได้ใช่ไหมล่ะ
ร่างหายหนึ่งอะ ร่างหายหนึ่ง มันหายไปไหนหมดไม่รู้
Fatal choice.
เนี่ยถ้าลาสตันได้โอ้ผมสตันได้เอานะ
ใกล้ป้อมมันเกินไปว่ะ
Time is passing. Like the sun, I
มันใกล้ป้อมมันเกินไปอ่ะมันจะไม่ปาดาบหนีเหรอ
am
ตอบหน่อยมันดิ
นั่นแหละ
choice.
เอาดิถ้าตันได้ก็ตันดิต้องตัดคีปอ่ะ
For now.
เดี๋ยวต้องตัดคีป
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ตัดคีปก่อนปล่อยมันดันมาปล่อยมันดันมาอย่าไปตี
On fire.
ต้องตัดคีปอ่ะ
เฮียกลางกูจะแตกเพื่อน
Bad
ได้
อ้าว
in my presence.
ปล่อยมันดันมา
มันไปดักคีบอ่ะ
ดันดิอ่ะนายตันดินายตันดิอ่ะนายตันดิ
A fatal choice.
ว่าผมว่าไม่น่าได้หรอกนะก็ต้องถอนไป
On fire.
คลิปตัวนึง มานี่มานี่มา
Dust to dust.
เวลมันยังน้อยอ่ะ skill มันยังน้อยอ่ะ
นี่เพื่อน
ได้แล้วได้แล้วเพื่อนชิว
Fatal choice. At last.
ปล่อยปล่อยปล่อย
A fatal choice.
ไม่ตายแล้ว
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
On fire.
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
Like the sun, I am eternal. At last.
กลางเล่นที
Illusion. On fire.
เทียบเลย
Time is passing. For now. Ashes to ashes.
อะไรกลับบ้านไป
On fire. I'll incinerate them.
เอ้ยบนได้มาหน่อยได้นะ
Passing. Ashes to ashes. For now.
ล่าง
At last. A fatal choice.
ศัตรูหายไป
For now. At last. Ashes to ashes. A fatal choice.
ศัตรูหายไป
At last. On fire.
มีหวานเหรอวะ
Ashes to ashes. A fatal choice. At last. Time is passing.
ตาย เออ
ไอสัตว์เดินจนตายอ่ะ
ไม่ได้คิว เอ้าไอ้ยี่มันตายได้ไงวะเพื่อน
เดินตาย
A fatal choice.
กู มันมาตีกูแล้วป้อมก็ตีมันไง
Dust.
อ๋อไอ้แล้ว มึงดูไอ้นี่เด็ที่นายปากใบไว้ไอ้วิทย์เขาก็สู้เดินจะไปตีนะเว้ยกูก็เดินตีเขาก็เดินให้กูตีอยู่นั่นแหละ
เออ
อย่างฮา
ล่างหายหนึ่งเด้อ ล่างครบ
Time is passing. Fatal choice. For now. I'll incinerate.
เฮ้ยกลางดันยาวเลยว่ะ
เอาช่วยหน่อยเพื่อนเอาช่วยหน่อย
ไป
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
Invisibility.
ศัตรูหายไป ศัตรูหายไป
For now.
ศัตรูหายไป
มาแก๊งนั่นก็ได้เพื่อน
Time is
เออ
มีหวานด้วย
กูหวานเยอะกว่า
เอาได้ได้เม็ดเบน
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ตูมหน้า
ให้มันมา
ไม่ได้ไม่ได้วิทย์มันรอ
skill ใส่กูก่อน
You dare
กูล่อให้ได้
นี่ไงว่าแล้วมีหวาน โอ้โหไม่ได้สับเลยงั้นนะแม่งตาย
โอ้
มอบเลย
เอ้ย
มอบมอบ
โทษทีว่ะ
มีหวาน
ร่างหายหมดเด้อ
เลยดวงขึ้นบน
passing.
ดวงขึ้น
At last.
มีหวาน
Fatal choice. Time is passing.
รุนล่าง ไล่แม่งกลับบ้าน ต้องเอาวิทย์ก่อนทั้งนั้น
Choice.
ไม่น่าจะเกิดกู
For now.
เดี๋ยวได้เอาอีกแล้ว
ไปเว้ยไปไหนไม่รู้ไปบนดีกว่าปะ
เฮ้ยแสนลงมาเนี่ย เอาแม่งเนี่ยเอาดิตูไม่ละ ไม่ต้องเล่นก็ได้ไม่ต้องเล่นนะไม่ต้องเล่นเข้าไม่ถึงว่ะ
Power of an immortal.
ใครออกนาฟ้าบ้าง
Time is passing.
ผมออก
โอเค
You dare speak to me?
แม่งจะตายหาอยู่เลย
Fire. Fatal choice. For now.
บนหา
Fatal choice. For now. On fire.
เคมันเน็ตแล้วเนี่ยกูลง
For now.
สูงแม่งเลย
ได้รอโผล่รอโผล่รอโผล่
ศัตรูหายไป
Fatal.
ไอ้เหี้ยตัวโผล่
ตูไม่ดีแล้วกัน
ตัวโผล่ไม่ใช่นี่วะ กูจะให้มึงซูมเมดเบสแล้วกูจะใบ้ไอ้ skill หนึ่งให้มันน่าจะได้ตาย
มันอยู่ไกลเดี๋ยวเพื่อนกูเลยตูไปก่อน
อ๋อโอเคไม่เป็นไร
มันไม่โผล่เมื่อกี้ เพื่อนอะไรเพื่อนไม่ได้ แต่รู้
At last.
จอ
Time is passing.
Regeneration.
ปีนเข้ามันเลยสู
At last.
บนหน่อย
ยิงท่าหนึ่งใส่มันหน่อย
เม็ดเบนนะ
โอ้ยมันแมนบอไอแอดแลดสองเลย
เฮ้ยหนีเว้ยทางใครทางมัน
Time is passing.
โอ้ย กูสิบ่ยอมเสยจัดไปเลยสาม
ได้แสนโลกไม่ได้กดติ
แต่ลงไม่ได้ปกติคืออะไร
มันจะเปิดอันติหนีมันจะเปิดอันติหนีแต่มันตายก่อนมันจะเปิดอันติหนี
เล่นแบบนี้แต่ไม่โหดแล้ว
แม่งหลบจัด
โลกแล้วแหละ
ศัตรูหายไป
Time is passing.
ในป่านั่น
At last.
เฮ้ยมันได้บิง
นี่หลัง หลังเอาดินี่
At last. Retribution. Fatal choice.
มีหวาน
ได้อีกรอบนะเพื่อน
มีหวาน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 
ล่างหายหมดนะล่างหายหมดนะ
อันนี้มันเติมเลือดเติมเพื่อน ไอ้มี่มาแล้วเพื่อน69
Shine my path. You dare speak to me?
มันบีเคเอานายแน่เลยพี่แบบ เฮ้ยสามเพื่อนถอยมาได้นะ
Time is passing.
ไป โอ้โหไม่เข้าเลยขนาดโดนรถเกาะนะเฮ้ยอย่าเข้าเลย
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
นี่ก็จะไม่ได้
ก็แต่จะเอาก็ได้นะ
เอาเดี๋ยวตัดลุงอ่ะ
เฮ้ยตาย
Time is passing.
ไป
อย่าเมเต
อย่าเมเต
แม่งจะเดินกลับบ้านมาเจอไอ้หน้าหีแซนตรงนี้อีกสยองเลยแม่งมี double ด้วย เดี๋ยวผมจะขึ้นรีนตีหีแตกกับผมจะออกม็อกมาให้มันโมก พวกมันจะต้องโมก
กระดอกกระเดียแต่อ๋อ
รอท่านที่บ่อน้ำนะ
มันอยู่โน่นทาเคชิมึงไปผิดทางละ ไอ้ด้วงพี่มาแล้วหนู
เอาดิ เอาต่อได้นะต่อได้นะถ้าโดน
ไม่โดนว่ะมันหนีอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วก็เอาสุดได้ไง กูไม่ได้ฟาร์มเลยที่แล้วกูเดินอย่าง
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
Fatal choice. Dust to dust.
ป้อมล่างเหลือตั้งหีมดมันจะดีนายไหมวะน่ะ
จัดให้ลูก
อ้าวอยู่นี่ว่ะบุญแบก
จะตายหรือเปล่าวะ
เฮ้ยเก๋าไปตีเลยเก๋าเพื่อตังเก๋า สวยเพื่อน
กูจะตายหรือเปล่า
ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
สายหลอยของแท้
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย ไอ้นี่ก็ตีจังเลย เฮ้ยป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
โถ่เหี้ยมีบิง
ล่างหน่อย
เพื่อรักหน้ากระถาฟ้าเลยเฮ้ยไอ้ไม่ใช่รักหน้าไอ้เหี้ยไอ้งูอ่ะ
ไวจัง
Shine my path. Dust.
ต้องเอามันก่อน
Time is passing. For now. On fire.
เอาไงดีอ่ะเราผมว่าออได้เก็บป้อมได้แล้วมั้ง
ถอยดีกว่าถอยมารอ
Fatal.
เป็นเบนฟาร์มอยู่
ปีนเข้ามันเลยสูไอแอดแรกสองเลย
Incinerate them. Time is passing.
กันเวทเปิดเมื่อกี้กันไหวไหม
ได้
ไม่คือถ้ามันเปิดอันติปุ๊บแล้วอันติมันเลอะตัวเราไปแล้วอะเรามาเปิดกันเวทอะมันจะหักล้างอยู่ไหม
มันไม่ล้างเพื่อนแต่ว่ามันจะแบบมันจะกันอ่ะ มันจะมี passive กันเวทประมาณ4 วิอ่ะ ไอจังหวะนั้นอ่ะพิษมันก็จะแบบไม่ค่อยเข้าเรารู้สึก แต่พอมันหมดมันก็จะเข้าอยู่เพราะว่ามัน
ไอ้หยุดแป๊บดิ
7 วิได้มั้ง
Know the power of an immortal.
ไปกันเลย
รถแบบมันฉีกยังวะ
Time is passing. Ashes to ashes. Ashes to ashes. On fire. Time is passing.
แต่เพื่อนเดี๋ยวผมไปแป๊บนึงเราเรียก
Fatal choice.
แบบ
โอ้ยมันแมนบอ
ขอคิด
You dare
ช่วยด้วยยาเมเตะยาเมเตะคิโมจิไกคือเดสกายาเมเตะยาเมเตะ
โคตรแรงอ่ะเจ้าก่อนไอ้เหี้ยแล้วก่อน
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
สะเก็ดขี้เลย เดี๋ยวผมจะออกม็อกมาให้มันมก
For now. At last. On fire.
เฮ้ยบนนายก็ไปคู่เกินไอ้เหี้ย
Time is passing. At last.
ไอ้ลิงจ๋อ
เฮ้ยผมขอเก็บตายเกิดด้วย
ทำซ่า
On fire.
บุสแวกไม่ให้กูวะ
แบบ
กูจะมีตายเกิด2 ครั้งไง
เว้ย
กูอยากเห็นอยากได้คองอ่ะอยากได้คองแล้วมีเรียนตีงั้นนะบูสแบกบินบุญตาสักครั้งในชีวิตกูอยากเห็นแบบนั้นนะกูออกเรียนตีมาแล้วมีคองถืออยู่ในมือบูสแบกมึงทำให้กูหน่อยได้ไหมไม่ใช่มึงไปยัดตูดคองแล้วเก็บไปใช้คนเดียวอ่ะ
เฮีย เราเอาไอตัวหน้า
Like the sun, I am eternal.
เฮ้ยขอทาฟ้าเลย
ได้
ตูมแล้ว ขอเลย
Passing.
หลังเข้าหลังเข้า
เอาชิวชิวชิวเพื่อนชิวเอาเลย
โอเค
On fire.
เฮ้ยตรงกลางอ่ะ เอาดิเพื่อน
ติดพิษอยู่วิ่งไม่ทันอ่ะ
กระดอกกระเดียแต่เอามาเก่งเงินบ้านเงินไม้กันแหละสองเลยแต่จีออนปานี่ไปขี้ข้อกันจีออนปานี่ไปขี้ข้อกันมาโหลด บักคำสิบ่ยอมเสยมาเก่งไปเลยสาม
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่าบ้าข้าก็ตบเรียกเลย
อ้า
No other of an immortal. At last.
เฮ้ยป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
Time is passing. For now. At last. On
ตุยบ้ากูนึกว่าเจ๋ง
Time is passing.
ฮ่าฮ่าเด็กๆไปน้อง เฮ้ยป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
On fire. Time is passing. Like the sun,
ป้อมบน
I am eternal.
เดี๋ยวเราออรีบจบก็ได้ฝั่งมันก็ใช้ได้อยู่เลย
ผมรอคองเกิดเดี๋ยวเอาคองอ่ะ ได้เรียนตีแล้ว
ยังไม่ล้มเลิกเนี่ย
ได้เรียนตีแล้วได้เรียนตีแล้วอยากเห็นมันจะเป็นยังไงมีทั้งคองมีทั้งเรียนตีมีทั้งอันตีอ่ะ
Illusion of an immortal on fire. Fatal.
ช่วยด้วย
เฮ้ยไปเอาบนก็ได้ไป เอาตัดได้แล้ว
เอาบนก่อนนะ
On fire.
เดี๋ยวมันเกิดไอ้เหี้ย
จังเลย
ดีนะแซนไม่ค่อยเท่าไหร่
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
เออเหี้ยมีแซนด้วยนี่หว่ากูลืม
เฮ้ยเกินไปก็มีแซนด้วย
หาเคลียร์
แก้วันหน่อยแก้ว แบบตีหวาน
เฮียยิงไม่เข้าไอ้สัส
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
เดี๋ยวผมไปดันคีบกลางหีแตกแล้วกัน
เออดันกลางคนดันกลางคน
เดี๋ยวผมจะออกม็อกมาให้มันโมก
ตายแอดแลดสองเลย
โหดเกินมันแบบ
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
บินเผามันเลยสูสิบ่ยอมเสยจัดไปเลยสาม
ไอ้กูตายเฮียกูตายชัวร์
แต่สิอ่อนปานนี่ไปขี้ข้อกันมาโลด
ไอ้ฟาด
เฮ้ยใครให้ทางฟ้าคุณครับไม่เห็นโอ้โหโทษที
ไอ้เฮียยังจะมาวิ่งนอกไอ้ซ่า
ขอโทษนะเพื่อน
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
เฮ้ยไม่ซีเรียส บ้านดีกว่า ทำไมต้องตีกูด้วย
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
ระวังแอคคอนะ
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
เฮ้ยได้นะเพื่อนเอาปะเพื่อน เราสุดด้วยไง
เอาอีกเหรอ ยังเอาอีกเหรอมึงดูเลือดมึงกับกูก่อนเถอะ ถ้าตัวเดียวได้แต่สองตัวไม่มั่นใจ
เฮ้ย มึงอย่าไป
เดี๋ยวแล้วลิเชอร์ดีกว่า
เด็กน้อยดีวะ
เอาดิมาไอ้
Trick or treat or murder.
ไหน ตีดิ
นี่ไอ้เหี้ย แล้วว่าอีก10
เอาเฮ้ยบุญแบกมาบุญแบกเดี๋ยวกูอันติให้
ไอ้ลูกสายนี้เป็น
เฮ้ยเพื่อนตรงนี้มัน ไอ้ตรงนี้น่าจะ
เดี๋ยวกูล่อให้เดี๋ยวกูล่อ กูเลือดแค่นี้มันต้องมาหากูอยู่แล้วล่ะ กูกลับบ้านก่อนเติมเลือด
รีเจนรีเจนรีเจนอยู่ล่างเนี่ยไม่ต้องกลับเนี่ยรีเจนอ่ะ
On fire.
นี่ว่าง
Regeneration.
เออเฮียมันวิ่งมาหากูอะ กูวิ่งหามันวิ่งหากูอะไอ้เฮีย
เฮ้ยก็ขี่ไล่คักแท้
เฮ้ยมึงทำกระดาษฟ้าให้บูทแบกกันนะ
เดี๋ยวทำให้บูทแบกเอง
On fire. At last.
เลยล่างสับไม่แตกเลยเพื่อน
ไม่เป็นไรกูตายได้
นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ นี่บอกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย เด็กๆไปน้อง
บาแหลกบาแหลก
Bask in my presence. A fatal choice.
แต่เพื่อนเอา เดี๋ยวเราไม่ไหวนะ
For now.
เดี๋ยวไปตีบนให้
เอาล่างเอาล่าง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 เอาล่างก่อน
เดี๋ยวเอา
เอาไปตีบนเดี๋ยวผมรอให้เดี๋ยว
A fatal choice. On fire.
กูแบกด้วยเอาขวดที่เพื่อน
Like the sun, I am eternal.
เฮียไม่ได้ยินกูนี่หว่า
At last. On fire.
เอาล่างเลยล่างเลย
Illusion.
มาไป
ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
ตายแอดแรกสองเลยบินเข้ามันเลยสู้สิบ่ยอมเสยจัดไปเลยสาม
นี่เอ็มบ้าหรือเปล่า นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดง
เออ
ทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
เฮียตาย